บุ้ยพี่น้องเป็นกอเลยครับ
อืมพี่น้อง เพิ่นใหญ่
เพิ่นใหญ่เบิดเนาะ
งามแฮงจ้ะ
ผึ้งดำครับ นี่ก็งามคือกันครับ
ขาวตุ๊บคือกันจ้ะ ดอกอวบๆจ้ะ ผึ้งขาลายจ้ะ
กำลังงามครับ
ดอกจุปุเนาะ ดอกใหญ่เพิ่นจ้ะ จูมงามเนาะ ป๊าดพี่น้อง
เห็ดผึ้งข้าวใหญ่ครับ
ดอกใหญ่แฮงจ้ะ แต่ว่าเพิ่นถือกันไม้ติ่งเนาะ
สวัสดีจ้า กลับมาพบพ้อกันอยู่ป่าจ้ะพี่น้องหลังจากที่หยุดไปหลายมื้อขนาดจ้ะมื้อนี้ก็พามาเลาะหาเบิ่งเห็ดจ้าไปลุ้นเบิ่งจ้าสิมีเห็ดหยังให้เก็บกันบ่จ้าไปเลยจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านเข้ามาติดตามรับชมครับบ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศครับเช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดเสากอยคือเก่าครับ มาพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็เป็น เช้าวันที่สามครับเดือนตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าหาเลาะเบิ่งเห็ดครับมื้อนี้หลังจาก ห่างหายหยุดไปหลายมื้อครับพี่น้องเกือบพอ สองอาทิตย์ครับสิบกว่ามื้อ บ่ได้เข้าป่าครับ เพราะว่าเห็ดเพิ่นก็บ่ค่อยออกครับช่วงนี้ ช่วงนั้นก็พายุเข้านำแหน่ครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ก็ แดดแต่เช้าครับมื้อนี้ หลังจากฝนฟ้าหยุดไปพายุออกครับแดดอยู่สามสี่มื้อครับก็เลย มาส่องเบิ่งเห็ดอยู่ป่าครับ มาพ้อกันก็อยู่ป่าบ้านหนองเม็กคือเก่าครับตำบลนิคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลครับ ตุ่นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ว่าสิเป็นจั่งใดครับพี่น้องสิมีเห็ดหยังเกิดใหม่แหน่ครับ เห็ดเพิ่นสิเริ่มเกิดหรือยังครับหรือจั่งใดตุ่นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ไปครับ บรรยากาศในป่ามื้อนี้ก็ แดดแต่เช้าครับพี่น้อง ฟ้าแจ้งแดดออกแต่เช้าครับ วันอาทิตย์ก่อนนั้นพายุเข้าครับช่วงนั้น บ่มีแดดบ่มีหยังครับพี่น้องฟ้าครึ้มฝนตก แล้วแต่มื้อครับลางมื้อก็ตกแรงตกค่อยครับ เห็ดเพิ่นก็บ่ค่อยออกครับเพราะว่าบ่มีบ่มีแดด ช่วงนี้ก็แดดออกแล้วครับ เลาะเบิ่งไปนำกันเรื่อยๆครับพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดครับสิพอได้แกงบ่ครับ สิหมานส่ำใดครับ บ่ได้มาหลายมื้อ
แดงหนาจ้ะ ป๊าดพี่น้อง
เห็ดผึ้งข้าวใหญ่ครับ
ดอกใหญ่แรงจ้ะ แต่ว่าเพิ่นถือกันไม้เต็งเนาะ
ผึ้งขาลายครับ ผึ้งขาลายครับ
ดอกจุกู้อยู่จ้ะ
สิเกิดจั่งใดเนาะ
จ้ะ แดงหนาจ้ะ
บู๊ยพี่น้องเป็นกอเลยครับ
อืมพี่น้อง เพิ่นใหญ่
เพิ่นใหญ่เบิดเนาะ แต่ว่าดอกน้อยเพิ่นคือสิบ่ใหญ่ครับ
สิปะไว้เพิ่นสิใหญ่บ่เนาะ
ผึ้งดำครับ
อุ้ยเนาะอืม
กำลังงามครับ
ดอกจุกุเนาะจั่งใดล่ะพี่ดอกหนึ่งนะคะ
ฝนตกแดดออกครับวันนี้ แดดออกฝนตกครับ
อืม
ว่าแต่เพิ่นสิบ่ตก
พี่มาแล้วพี่
หลายดอกอยู่ตัวนี้เนาะ
หลายดอกอยู่เฒ่าถิ่มนำก็ปานนั้นจ้ะ
ดอกเฒ่าก็มีครับ
เฒ่าก็พอดีเป็นเสือจ้ะพี่จ้ะ
โอ้ยเนาะ
ดอกใหญ่คักเด้อ
ดอกแบบใหญ่ครับ แต่ว่าคือสิเอาบ่ได้ครับ
บ่ได้จ้ะเป็นเสือเนาะเอาดอกตูมเพิ่น
อุ้ยพี่น้องดอกนี่
ป๊า ดเป็นจั่งใดดอก
อุ้ย
แต่ว่าก็อันนี้แล้วเด้เนาะเฮ็ดเสือไว้เนาะ
เอาได้บ่
เสือไว้แล้วจ้ะแดงหนาจ้ะเป็นเหงาอีกแล้วจ้ะอือนี่เด้อ
หอยเดือหอยอันนี้กินเพิ่นเนาะ
เพิ่นมากินเนาะดอกใหญ่ๆเลยจ้ะผึ้งขาลายจ้ะสามดอกจ้ะจูมเพิ่นเนาะ
เป็นเห็ดผึ้งขาลายเนาะ
จ้ะดอกใหญ่เพิ่นจ้ะแต่ว่ายังบ่ทันเฒ่าเด้อจ้ะนี่กำลังงามๆเลยเนาะ
จูมหนึ่งครับ
กำลังงามจ้ะแดงหนาจ้ะ
ผึ้งดำครับ
ดอกหนึ่งจ้ะ ผึ้งขาลาย กำลังงามเลยจ้ะ
ผึ้งดำครับ โอ้แต่ว่าดอกงามอยู่เนาะ
ดอกนี้เอาบ่ได้ ได้ดอกหนึ่งจ้ะ อื้อ แต่เสียดาย มันเป็นราจ้ะดอกนี้ คันใหญ่เบิดเนาะ
ดอกนี้ก็งามคือกันครับ
ขาวตุ๊ปุ๊คือกันจ้ะ งามแรง เห็ด
เก็บเล็มไปเรื่อยเนาะ
ก็ห่างเนาะ
เพราะว่า เห็ดก็บ่ทันเกิดใหม่ครับพี่น้อง เป็นเห็ด ออกอยู่เลยเนาะ
จ้ะ
ออกไปเรื่อยครับ แต่ว่าก็ออกบ่หลายครับพี่น้อง ห่มออกห่มบ่ครับ ห่มละดอกละไดไป
งามแรงจ้ะ ดอกใหญ่กับดอกน้อย
จุ่มหนึ่งครับ
ดอกมันสมบูรณ์เนาะ ใหญ่ขนาดจ้ะ
ห่างๆเนาะ
จ้ะ
หม่องละดอกครับ แต่ว่าเห็ดขาวเห็ดแดงนี่บ่ค่อยเห็นเนาะ
จ้ะ
มื้อนี้สิเห็นเป็นเห็ดผึ้งครับผึ้งขาลาย ผึ้งดำก็ เห็นห่างๆครับ
จุ่มหนึ่งจ้ะ ดอกอวบๆจ้ะ
เก็บไปเก็บมาก็ได้หลายเติบเนาะสกอย
จ้ะ
แกงใหญ่ๆครับ เป็นเห็ดผึ้งครับส่วนหลายผึ้งขาลายเนาะ
จ้ะ
เห็ดขาวเห็ดแดงนี่บ่ปานใดครับพี่น้องบ่ค่อยเห็นครับ
ห่มนี่ดอกสิบ่ค่อยใหญ่ปานใดจ้ะ ผึ้งดำจ้ะ ผึ้งขาลายจ้ะ
กอแดงครับโอ้ยดอกจนใหญ่เนาะ
มันบานจ้ะ
เอาได้บ่ล่ะ
แกงได้อยู่ เห็ดแดงจ้ะ จูมงามเนาะ จ้ะ จูมงาม กำลังงามจ้ะ
จูมเห็ดกอครับ
ผึ้งขมิ้นจ้ะ
ผึ้งดำครับโอ้ยเป็นจุ่มเลยเนาะ
เป็นกอเลยจ้ะพี่น้อง พุ่นดอกหนึ่งมาแล้วเห็นบ่ ข้างกัน ใบไม้เพิ่นปกเนาะ สองจะอยู่นี่ จุ่มนี่ห้าดอกพุ่นจ้ะ ดอกใหญ่เนาะ แดงหนาจ้ะ ปานเห็ดกอเนาะ
กอแดงครับ
ทองพุ่น
โอ้ยดอกเพิ่น เอาได้บ่ละสกอย
โอ้
โอ้ย
ย
เห็ดเสือเนาะ
เป็นเสือจ้ะ ได้เป็นเสือแล้วเนาะ
กอแดงครับ อืม แต่ว่าสิหาลายลายเถาครับ เถาแล้วครับพี่น้อง เห็ดเสือครับ พี่ครับหมู่เพิ่นเถาลายดอกแห้งครับ แม่นเบิดครับพุ่น หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกครับ ดอกนี้เอาได้บ่ครับ ดอกนี้แกงได้ครับดอกนี้ เป็นสิบครับห่มนี่ เฒ่าจนเปื่อยเบิดครับ เป็นตาเสียดายแฮงครับ เบิ่งนี่แหละครับพุ่นเป็นแดงๆอยู่ครับ จนเปื่อยเบิดครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งยอดได้ยอดหมานผลงานกับสกอยครับ เห็ดก็ บ่ทันออกใหม่ครับพี่น้อง เป็นเห็ดออกห่ำเหือครับ ออกเป็นบางหม่องบางห่มครับ ห่มละดอกละใดเก็บเล็มไปเรื่อยครับ นี่ก็สิเดินทางกลับครับ แดดอยู่ดีๆก็คือจั่งครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาครับ ย้านฝนตกห่ำ เดี๋ยวไปเบิ่งยอดได้ยอดหมานกันครับวันนี้ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านนะครับ มาเบิ่งยอดได้ยอดหมานผลงานกับสกอยครับมื้อนี้
จ้า เบิ่งผลงานกันเลยจ้า นี่จ้ะพี่น้องผลงานที่เราได้มื้อนี้ว่าแต่สิบ่หมานเนาะหมานจ้ะพี่น้องเต็มกระตาเลยจ้ะก็ได้หลากหลายเห็ดอยู่จ้ะก็สิได้เป็นเห็ดผึ้งขาวใหญ่เนาะดอกหนึ่งแล้วก็สิได้เป็นเห็ดผึ้งขาลายจ้ะเห็ดผึ้งดำจ้ะแล้วก็เห็ดกอแดงเห็ดแดงนะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เข้าป่าว่ามันสิบ่มีเห็ดก็มีให้เก็บอยู่จ้ะพี่น้องแต่ก็ห่างเนาะก็สิได้เว้นมื้อมาจ้ะ ก็รอลุ้นนำกันก็รอบหน้าเนาะค่อยมาเบิ่งจ้ะพี่น้องว่าเห็ดหยังเพิ่นสิเกิดบ่จ้ะเพราะว่าช่วงนี้เพิ่นก็ฝนเพิ่นก็บ่ตกแล้วเนาะเพิ่นก็เริ่มแดดเริ่มหยังแล้วจ้ะรอเบิ่งจักสองสามมื้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็หมานคือเก่าจ้ะ
หลักๆมื้อนี้ก็เป็นเห็ดผึ้งเนาะ
จ้ะ
เห็ดผึ้งรวมล่ะครับ เป็นผึ้งขาลายกับผึ้งดำครับส่วนหลายสิเป็นผึ้งขาลายครับ ก็ห่มละดอกละใดครับพี่น้องห่มละสี่ห้าดอก ออกเป็นบางห่มบางหม่องครับบ่ได้ออกทั่วเนาะ
จ้ะ
นี่ก็เลาะหาหลายหม่องหลายไม้ครับ อาศัยว่าหูหลายๆห่มครับพี่น้อง เก็บเล็มห่มละเล็กละน้อยไปครับประมาณจนเต็มตาครับมื้อนี้ ถือว่าไข่อยู่เนาะช่วงนี้ก็ เห็ดอึดแห้งครับพี่น้องห่างแห้งครับช่วงนี้ก็บ่ทันเกิดใหม่ครับ ก็รอเบิ่งอีกสองสามมื้อครับพี่น้องเพิ่นสิออกใหม่บ่ครับ สำหรับคลิปมื้อนี้ก็ หมานอลังการครับเห็ดช่วงนี้
เอาล่ะจ้าพ่อแม่พี่น้องถ้าได้ชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยจ้าคลิปนี้เดินทางกลับบ้านก่อนจ้าพ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า สวัสดีจ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับการเข้าป่าหาเก็บเห็ดมื้อนี้ก็ ยังถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้องในช่วงเห็ดเพิ่นก็บ่ทันเกิดใหม่ครับเป็นเห็ดห่างเห็ดเล็มบ่ได้เข้าป่าหลายมื้อครับเป็นสิบกว่ามื้อเนาะ
จ้า
หยุดไปครับ ก็สิได้หามื้อเว้นมื้อแล้วครับพี่น้องคันช่วงนี้คันมาหามื้อติดมื้อต่อกันก็ สิบ่หมานปานใดเนาะ
บ่ได้เนาะ
เพราะว่าก็ให้เพิ่นดอกน้อยๆเพิ่นได้เกิดใหญ่ขึ้นนำครับมื้ออื่นก็อาจสิได้หยุดก็สิเป็นมื้อฮื้อครับหามื้อเว้นมื้อไปครับ ลง กันคลิปเว้นคลิปเนาะ
จ้ะ
เอาละครับสำหรับคลิปวันนี้บ่าวนัดก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับก่อนจบคลิปวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมครับขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์นะครับคลิปหน้าไว้ทะลุน้ำกันไหมครับพี่น้องสำหรับคลิปวันนี้เดินทางกลับบ้านครับพบกันคลิปใหม่ใหม่ๆครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพญามยายครับ